สวัสดีครับผมฟุก fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่การรีวิวสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ATK Girl ศูนย์หก Qinglong Mistress จากค่าย E-Model โมเดลตัวนี้นะครับเป็นโมเดลลิขสิทธิ์แท้จากจีนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะตรงนี้ครับก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะได้จากการต่อตามคู่มือเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีชิ้นส่วนเหลืออยู่ในกล่องนี้เพียบเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีตัวบอดี้สองตัวนะครับ มีหางนะครับหนึ่งอัน หอกสองอันนะครับ มี knuckle สองอันนะครับ แบ็คแพ็คนะครับ part พลาสติกใสสองอันนะครับผม action base นะครับ มีมือมาให้สิบเอ็ดคู่นะครับ แล้วก็มี part หน้าครับสำเร็จรูปมาสามอันนะครับ แล้วก็แบบเปล่าๆอีกสามอันนะครับผม สำหรับตัวบอดี้ทั้งสองตัวนี้ครับ ก็จะมีจุดขยับที่คล้ายกันมากนะครับ จะแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะครับผม ดังนั้นผมจะขออนุญาต ทำจุดขยับของตัวชุดเกราะให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับผม เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ก็สามารถหมุนได้ รอบนะครับ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะติดทรงผมตรงนี้นิดหน่อย นะครับผม แล้วก็ทรงผมด้านหลังครับ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ หมุนได้รอบนะครับ มันไม่ได้ติดอะไรไปเยอะนะครับ แต่จุดหลวมเลยก็คือไอ้ตรงม่วงๆตรงนี้นะครับ หลวมมากนะครับผม พยักหน้าขึ้นลงได้นะครับ แขนนะครับสามารถกาง เก้าสิบ นะครับ ลงนะครับ เกือบชิดตัวเลยนะครับ แล้วก็หมุนได้รอบนะครับผม ตรงเกาะอันบนอันนี้นะครับ สามารถขยับได้นะครับ แขนนะครับ ขยับได้นะครับ งอได้ มือนี่ก็หมุนได้รอบนะครับ กลางตัวนะครับ สามารถขยับซ้ายขวาได้ นะครับ งอ ไปหน้าหลังได้นะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ขยับได้อย่างนี้เลยนะครับ แต่พอ แหงนหน้ามันขึ้นไปเนี่ย มันจะเห็นตรงนี้นะครับ เนื้อเนื้อตรงนี้นะครับ มันจะโผล่ มันเก็บมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็กระโปรงด้านข้างนี่ขยับ ขึ้นลงไม่ได้ครับ ทำได้แค่หมุนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แน่นมากด้วยนะครับ ส่วนขานะครับ สามารถ มาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปด้านหลังนะครับ ได้ประมาณนี้ สุดแล้วนะครับ งอขา ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำการงอขาได้แปลกมากนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนึงแล้วนะครับ นี่คือไฮไลท์นะครับ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ผมไม่ได้ประกอบผิดนะครับ วันนี้ผมต่อตามคู่มือถูกต้องเป๊ะๆนะครับ ซึ่งผมก็ คือสงสัยนะว่า เออนึกว่าเป็นคนใส่ชุดเกราะ แต่ว่าพอใส่เข้าไปเนี่ย ขามันหักมาข้างหน้าได้เนี่ย ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูว่าในอนาคตเนี่ย เขาจะเอาชิ้นส่วนชุดเกราะอะไรเนี่ยไปเล่นกับตัวอื่น หรือว่าไปรวมร่างกันเป็นตัวใหม่อะไรเงี้ย ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เขาทำมาเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะผิดผิดรูปมนุษย์อะนะครับ ผมว่ามันน่าจะเอาไปเล่นอะไรได้อีกในอนาคตนะครับผม ก็ตรงขาด้านหลังตรงนี้สีขาวนี้นะครับ สามารถพับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เท้านะครับ ขยับหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวา แล้วขาตรงนี้นะครับ ก็สามารถหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถยืนพื้นได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องจัดท่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใส่ตัวแบ็คแพ็คกับตัวหางเนี่ย ยืนได้สบายๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแบ็คแพ็คนะครับ ซึ่งผมชอบดีไซน์ครับ มันดูสวยดีนะครับ แล้วก็ผมทำสีเพิ่มไปนิดหน่อยครับ ก็เป็นสีเลือดหมูอันนี้นะครับ จริงๆจะทำสีชมพูม่วงนะครับ แต่ว่าเหมือนจะซื้อสีมาผิดนะครับ แล้วก็ทำไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม ทั้งทั้งตัวเลยผมทำสีไปเกือบไปเยอะเลยนะครับ ตัวบอดี้ผมก็ทำนะครับ อาวุธผมก็ทำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง สำหรับจุดขยับของตัวแบ็คแพ็คนะครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ขึ้นลง ข้างล่างก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดชิ้นส่วนสีดำตรงนี้นิดนึงนะครับผมทำได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็พับไปด้านหลังได้อย่างนี้นะครับ มาด้านหน้าก็ทำได้นะครับ แล้วก็สองชิ้นนี้นะครับ สามารถขยับได้นะครับ ขึ้นลงหมุนรอบนะครับ ซ้ายขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจอยแบบเหมือนที่ต่อกับข้อมือนะครับ มันจะมันจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือสามารถขยับขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนได้ แต่จะไปซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ซึ่งจุดหลวมของตัวแบ็คแพ็คนะครับ ก็คือชิ้นส่วนสีฟ้าอันนี้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ แทบไม่ต้องออกแรงเลยมันก็หลุดแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาขยับท่าหรือจัดท่าโพสเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ให้ค่อยๆทำนะครับ หรือว่าติดกาวไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวแบ็คแพ็คกับบอดี้นะครับ มาใส่เข้าด้วยกันนะครับผม มันก็จะมีรูเสียบอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วข้างล่างก็จะมีรูให้เสียบกับ Action Base นะครับผม อืมแล้วก็ยืนได้นะครับ แบ็คแพ็คอันนี้ไม่ค่อยหนักมากครับ ยืนได้สบายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอกนะครับ ซึ่งมีมาให้สองอันนะครับ โดยจุดขยับเนี่ยเอ่อมีนิดเดียวครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ สามารถ ขยับอย่างนี้ได้ นะครับ แต่โดยรวมผมชอบดีไซน์ของตัวหอกนะ มันดูเท่ดีนะครับผม แล้วหอกนี่ก็ยาวด้วยนะครับ น่าจะประมาณสิบเซนได้นะครับ แล้วก็ผมแอบเสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับ มันคือมันถอด ออกมาได้อย่างเงี้ย ทั้งสองข้างเลย ทั้งสองอันเลยด้วยนะครับ ถ้ามันเอาไปทำเป็นดาบได้เนี่ย ผมว่ามันมันน่าจะ work นะครับ เพราะว่าดีไซน์มันก็ค่อนข้างสวยเลยอะแบบว่า มี part เสริมออกมาตรงนี้นิดนึงเป็นด้ามจับดาบอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นดาบได้เลยนะครับ ผมแอบเสียดายอยู่นิดหน่อย นะครับผม แล้วก็วิธีการใส่หอกเข้าไปนะครับ ก็ ข้างในข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสียบอย่างนี้นะครับ แต่ว่า มือเนี่ยมันจะรับน้ำหนักของหอกไม่ไหวครับ เวลาจัดท่าโพสเนี่ยมันหอกมันจะหมุนเลยแบบมันจะหมุนทิ่มพื้นลงมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อเสียของตัวนี้เลยคือมือเนี่ย ข้อต่อมือรับน้ำหนักของหอกไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ข้อต่อมือเนี่ยหลวมค่อนข้างหลวมนะครับ มันไม่ได้หลวมมากแต่ว่า พอถืออาวุธเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยแข็งแรงเอางี้ดีกว่านะครับ คือถืออาวุธปุ๊บ มือหมุนเลยหอกหมุนทิ่มลงกับพื้นอย่างเดียวเลย ถ้าจัดท่าโพสอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าถือตามปกติเนี่ยก็ถือได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อันนี้ก็เป็น knuckle นะครับ ซึ่งมีมาให้สองอันนะครับ จุดขยับเนี่ยมีนิดเดียวเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ สามารถขยับโยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ ตรงเล็บฟ้าๆนี้นะครับ สามารถ ลงได้นิดหน่อยนะครับ สองข้างเลย แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันสามารถเอาไปสวมกับแขนของตัว บอดี้ได้นะครับผม วิธีการใส่ตัว knuckle อันนี้ครับ ก็เริ่มจากการถอดแขนออกมาเลย นะครับ แค่ถอดแค่ชิ้นส่วนสีขาวตรงนี้ก็ได้นะครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ทำการ เอาชุดเกราะออกนะครับ ดึงออกไปเลยนะครับ เอามือออกด้วยนะครับ มือไม่ต้องใช้นะครับ ก็ถอดชุดเกราะของแขนออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ เอาไปเสียบกับตัว knuckle นะครับ เสียบเข้าไปเลย อืม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปใส่กับแขนนะครับ นี่นะครับ พอเอา knuckle มาใส่กับตัว body ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ยังขยับได้ตามปกตินะครับผม ไม่ติดอะไรถ้าไม่ใส่ แบ็คแพ็คเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกใสนี้ครับที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ มันงอได้นะครับ อืม งอได้อย่างนี้เลยนะครับ คือมันไม่ค่อยที่จะแข็งมากเลยมันเลยงอได้อิสระนะครับ มันเอามาใส่กับตัวนัคเคิลนะครับ ก็คือใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป จึ๊ก นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับ Action Base นะครับ อืม ประมาณเนี้ยนะครับ มันก็จะโคงเคงโคงเคงหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าวางไว้เฉยมันก็ไม่อะไรหรอกนะครับผม ถ้าในกรณีที่พลาสติกสีฟ้าเนี้ยติดอยู่ข้างในอันเนี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าอันนี้เป็นทริคนะครับ ก็คือ ให้เรายัดเข้าไปให้มันสุดเลยนะครับ แล้วก็ งัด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 นิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ พลาสติกสีสีฟ้าเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับผม ในกรณีที่มันติดอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้เป็นหางนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น ทีเด็ดของ ATK ศูนย์หก เลยนะครับ เป็นทีเด็ดและเป็นจุดที่ต่อยากที่สุดใช้เวลานานที่สุดเลย เหตุผลที่มันต่อยากเนี่ยคือชิ้นส่วนมันเล็กนะครับ ชิ้นส่วนสีฟ้าตามเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนแผง J นะครับ เจ หนึ่ง นะมันก็ไล่จากใหญ่นะครับ ใหญ่เล็กไปเรื่อยเลยนับยิ่งเล็กยิ่งต่อยากนะครับ อย่างเนี้ย พาร์ทใส่สีฟ้าเนี่ย นะครับ ในกล้องน่าจะไม่เห็น น่าจะเห็นไม่ชัด เนี่ยเป็นจุดที่ใส่ยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก ผมแนะนำว่าให้ทำการตัด จุดที่ให้เสียบเนี่ยทิ้งแล้วก็ติดโดยการใช้กาวแทนน่าจะไวกว่า ในการที่เราจะหยิบมันขึ้นมาแล้วก็พยายามยัดมันใส่เข้าไปเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับผม ซึ่งหางอันนี้ผมว่าเขาทำมาได้ดีเลยนะ จุดขยับเนี่ยมันอิสระมากนะครับ งออย่างเงี้ยได้นะครับ คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นเส้น สายไฟสีดำนะครับอยู่ข้างในนะครับ มันจะงอได้ไม่ขาดนะครับ แล้วก็เขาให้มายาวจนมันเหลือด้วยนะครับ ดังนั้นดังนั้นถ้า ใครทำขาดหรือว่ากะขนาดผิดความยาวผิดเนี่ยก็มีสำรองให้นะครับ มันก็ยังเหลืออยู่นะครับผม แต่ว่าหางเนี่ยเสียอยู่อย่างเดียวครับ คือ แรกๆเนี่ยมันก็แน่นดีนะครับ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ย เนี่ยหมุนได้รอบเลยนะครับ เนี่ยพวกเนี่ยหมุนได้รอบเลย ช่วงแรกๆเนี่ยหมุนรอบไม่ได้เพราะมันแน่นจริงๆนะครับ แต่ว่า พอช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มละเริ่มหมุนได้รอบแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันเสียอย่างเดียวตรงนี้แหละนะครับ ถ้าตรงนี้มันแน่นทั้งหมดเนี่ยผมว่ามัน work เลยนะครับแบบ ขยับซ้ายขวาได้แต่มันไม่ถึงกับขั้นกลับหัวได้ขนาดนี้นะครับผม สำหรับจุดที่ควรระวังในคู่มือนะครับ ก็จะมี การประกอบหางแหละที่ผมบอกไปครับว่าชิ้นส่วนตัว J อะไรพวกนี้มันเล็กมากแล้วมันใส่ยากมาก ผมก็แนะนำว่าให้ตัด ไอ้ ส่วนนี้ออกนะครับ ที่เป็นแง่งโผล่มาตรงนี้นะครับ ให้ตัดออกนะครับ แล้วก็ติดกาวแทนจะง่ายกว่านะครับผมมันจะไม่เสียเวลานานเกินไป ตรงหางเนี่ยผมเสียเวลาไปประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ นานมาก นะครับ แล้วก็การประกอบหอกนะครับ เป็นชิ้นส่วน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตัด เดือยที่เสียบเนี่ยออกให้มันมีขนาดเท่ากับความสูงของขอบอันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดออกเนี่ยมันจะทำให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันเป็นรอย เพราะว่าไอตัวเดือยที่เสียบมันยาวเกินไปครับ แล้วมันจะไปดันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จนเกิดเป็นรอยนะครับผม นี่นะครับมันจะเป็นรอยขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ คือมาพลาสติกมันดันกันสุดแล้วนะครับ ตอนแรกผมไม่รู้ผมก็พยายามยัดใส่เข้าไป จนมันเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ยนะครับ นั้นผมแนะนำว่าให้ตัด ให้ตัวเดือยเสียบมีขนาด ความสูงเท่ากับขอบของตัวนี้แทนครับ จะประกอบได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่เกิดรอยแบบนี้ด้วยนะครับ สรุปภาพรวมสำหรับ ATK Girl 06 ตัวนี้นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ต้นๆถึง หนึ่งพัน กลางๆนะครับผม สิ่งที่ได้มาในกล่องเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ สวยงามนะครับ ต่อง่าย มีจุดที่ต่อยากที่สุดก็เป็นจุดอ่าก็คือหางนะครับ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ จุดหลวมเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผม ตัวนี้ถือว่าค่อนค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ แต่ก็มีจุดหลวมบ้างบางจุด อย่างเช่นข้อมือนะครับ ที่มันไม่ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ มันถือหอก อ่าจะไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม แต่ภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ ATK Girl 06 Qinglong Mistress นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว ATK Girl 06 Qinglong Mistress นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ใครมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ